ลืมบันทึก ตายแล้ว อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือตัวอย่างข้อเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างในกรณีที่มีวงเล็บแล้วก็ไม่มีวงเล็บ กรณีที่มีวงเล็บให้เราทำในวงเล็บก่อน ได้ผลบวกเท่าไหร่แล้วก็เอาไปลบ แต่กรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะ เราจะทำจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ โอเค ต่อมาอันเมื่อกี้นะคะ คราวนี้ ตัวอย่างนี้ก็มีวงเล็บมาให้นะ เป็นกรณีที่มีวงเล็บนะคะ กรณีที่มีวงเล็บให้เราหาผลบวกในวงเล็บก่อนนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ เปิดหนังสือหน้า 73 นะคะ ควบคู่ไปด้วยนะคะ คราวนี้เราหาผลบวกในวงเล็บตรงนี้นะคะ ผลบวกในวงเล็บที่ได้ก็คือ 55,528 นะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วนะคะ เราจะนำมาลบต่อเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ในวงเล็บเนี่ยจะต้องมาเป็นตัวลบ ตัวที่กับตัวที่อยู่นอกวงเล็บต้องเป็นตัวลบนะคะ เราจะตั้งลบต่อไม่ได้ เราต้องมาตั้งใหม่โดยนำ 65,881 เป็นตัวตั้งตรงนี้นะคะ เราต้องเอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง ลบด้วยผลลัพธ์ในวงเล็บก็คือตัวนี้ ผลลัพธ์ในวงเล็บก็คือที่เราหาเมื่อกี้นะคะ ตั้งหลักให้ตรงกัน หาออกมา คำตอบสุดท้ายก็จะเป็น 1353 นะคะ ข้อนี้เราหาผลบวกในวงเล็บได้แล้ว เราต้องตั้งลบใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ จะตั้งลบต่อไม่ได้ เพราะ 65,881 จะเป็นตัวตั้ง ลบด้วยผลลัพธ์ในวงเล็บนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ ด้านขวามือนะคะ อันนี้ก็มีวงเล็บมาให้นะคะ กรณีที่มีวงเล็บเราก็ทำในวงเล็บก่อน ซึ่งในวงเล็บเนี่ยเป็นวิธีลบนะคะ เราก็ต้องหาผลลบในวงเล็บก่อน เมื่อได้ผลลบในวงเล็บแล้ว เราจะลบต่อไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่า 41,809 เป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วยผลลัพธ์ในวงเล็บก็คือ 12,356 นะคะ เมื่อลบกันออกมาก็จะได้คำตอบสุดท้ายนะคะ เป็น 29,453 นะคะ
ค่ะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เปิดหนังสือตามนะคะ หน้า 73 นะคะ หนังสือเรียนนะคะ ตัวอย่าง 2 ตัวอย่างนี้นะคะ จะคล้ายๆกันก็คือหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน เมื่อหาผลลัพธ์ในวงเล็บแล้วต้องตั้งขึ้นมาใหม่ ตั้งตัวตั้งใหม่เพื่อที่จะหาผลลัพธ์ตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะคะ 2 ตัวอย่างนี้ สรุปนะคะก็คือการบวกลบจำนวนหลายๆหลักก็จะแยกเป็น2กรณี กรณีที่มีวงเล็บต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงนำไปบวกกับ แล้วจึงนำไปบวกหรือไปลบกับจำนวนที่เหลือนะคะ กรณีที่มีวงเล็บ กรณีที่ไม่มีวงเล็บก็คือเราจะทำตามลำดับขั้นตอนก็คือทำจากซ้ายไปขวา นะคะ คราวนี้ ครบถ้วนแล้วมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ จากตัวอย่างที่คุณครูอธิบายไป ใครที่เข้ามาไม่ทันนะคะ ดูตัวอย่างในหนังสือไปด้วยนะคะ จะเป็น หนังสือเรียนหน้า 73 นะคะ จะเป็นการหาผลบวก การบวกลบระคนนะคะ การบวกลบระคนก็คือการ โจทย์ปัญหาที่มีตั้งแต่2ขั้นตอนขึ้นไปนะคะ เขาเรียกว่าการบวกลบระคนนะคะ หรือมี3จำนวนนะคะ เป็นการบวกลบระคน เวลาเราหาก็จะมี2กรณี คือกรณีที่มีวงเล็บกับกรณีที่ไม่มีวงเล็บ กรณีที่มีวงเล็บต้องทำในวงเล็บได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ไปบวกหรือไปลบกับจำนวนที่อยู่นอกวงเล็บ กรณีที่2ก็คือ กรณีที่ไม่มีวงเล็บ ถ้าไม่มีวงเล็บมาให้ ให้เราทำจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ ทำจากซ้ายไปขวาก็คือถ้าเจอวิธีบวกก่อนให้เราบวกก่อนแล้วค่อยไปลบ นะคะ ดังตัวอย่าง โอเคเนาะ โอ้ บางคนเพิ่งเข้ามา คราวนี้คุณครูจะยกตัวอย่างอีกแล้วกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่คุณครู หามานะคะ นอกเหนือจากในหนังสือนะคะ ในหนังสือที่คุณครูบอกให้เรียนเปิดจะไม่มีนะคะ อันนี้นอกเหนือจากในหนังสือ อย่างเช่นข้อแรกนะคะ ข้อแรกถ้าเราเจอในลักษณะนี้ก็คือกรณีที่มีวงเล็บ นักเรียนก็หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะ บวกกัน ถ้ามีตัวทดก็ใส่ตัวทด บวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เราสามารถลบต่อได้เลยนะคะ ในตัวอย่างข้อนี้ เพราะว่าผลลัพธ์ในวงเล็บจะเป็นตัวตั้งนะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์ในวงเล็บแล้ว สามารถเอาตัวที่อยู่นอกวงเล็บมาตั้งลบต่อได้เป็นคำตอบสุดท้าย ถ้าเจอข้อในลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไป ยกตัวอย่างอีกก่อน บางคนเพิ่งเข้ามานะคะ ต่อไปข้อที่2 นี่ข้อที่2 นักเรียนดูในข้อที่2นะคะ ข้อที่2จะมีกรณีที่มีวงเล็บเหมือนกัน อันนี้นอกเหนือจากในหนังสือนะคะ ให้นักเรียนดูบนหน้าจอนะคะ หาผลลัพธ์ในวงเล็บนะคะ ในวงเล็บคือวิธีลบนะคะ เมื่อเราได้ผลลบออกมาแล้ว คือ 3,110 เราสามารถบวกต่อได้ เพราะอะไร เพราะว่าการบวกสามารถสลับที่กันได้นะคะ ก็เลยเอา 6,436 มาบวกต่อกับผลลัพธ์ในวงเล็บได้เลยนะคะ เพราะว่าลบเราสามารถสลับที่กันได้ เมื่อเอามาบวกต่อกันแล้ว เราก็จะได้คำตอบสุดท้ายเป็น 9,546 นั่นเองนะคะ อีกสักตัวอย่าง อีกสักตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 3 ก็จะคล้ายๆกันกับที่คุณครูยกตัวอย่างไปในหนังสือนะคะ ตัวอย่างนี้มีวงเล็บอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะ เมื่อได้ผลลัพธ์ในวงเล็บเราต้องมาตั้งใหม่ เอาตัวตั้งซึ่งเป็น 50,926 ตั้งลบด้วยผลบวกในวงเล็บนะคะ คือ 32,826 ก็จะได้คำตอบสุดท้ายแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ โอเคเนาะ คราวนี้นักเรียนดูแบบฝึกหัดนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ แบบฝึกหัด เล่มผู้หญิงนะคะ แบบฝึกหัด เปิดไปในหน้า 36 นะคะ แบบฝึกหัดเปิดในหน้า
แล้วครับ
36 นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ ในหน้า 36 ให้นักเรียนหาคำตอบทั้งหมดของหน้านี้นะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่เขียนลงไปเลย
ครับ
ลงมือทำเลยค่ะ ในขณะที่ทำงานนะคะ ถ้าไม่ได้สงสัยอะไรให้นักเรียนปิดไมค์ไว้นะคะ จะได้ไม่ต้องรบกวนเพื่อนเนาะ แต่ถ้าสงสัยอะไรสามารถเปิดไมค์แล้วถามคุณครูได้นะคะ ในขณะที่ทำงานนะคะ ให้ปิดไมค์ไว้ก่อน ถ้าสงสัยเปิดไมค์แล้วถามคุณครูได้นะคะ ให้ทำงานในแบบฝึกหัดหน้า 36 นะคะ แบบฝึกหัดหน้า 36 ค่ะ เวลาเหลือเราน่าจะเฉลยทันนะคะ เพราะฉะนั้นณเวลานี้ให้นักเรียนทำให้ครบนะคะ ในหน้า 36 จะได้ไม่ต้องมีงานค้างเยอะนะคะ
ทำงานเยอะ ครับผมเจ้าของคิดมาจั่งใด ผมสิเลือกพวก ครับไม่หรอก
ใครเปิดไมค์เอ่ย สงสัยข้อไหนตรงไหนคะ ถ้าไม่สงสัยปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะ ถ้าสงสัยเปิดไมค์แล้วถามได้เลย สำหรับนักเรียนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ตอนนี้เพื่อนกำลังทำแบบฝึกหัดหน้า 36 อยู่นะคะ เป็นเรื่องการบวกลบระคนนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลาทำไม่เกิน 10 นาทีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ
เฉยๆหรอกครับจะค่อยทำอ้าย
เอา ไปใส่ผิดละบะ มาแล้วค่ะทุกคน เสร็จหรือยังเอ่ยเด็กๆ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จ
ใครแชทอะไรกระหน่ำแชทจังเลย
ไม่เสร็จครับ เสร็จแล้วครับ
ไม่เสร็จ
ยัง อย่าพิมพ์เล่มได้ไหมอ่ะ
โอเค เดี๋ยวจะมาบอกข่าวดีนะคะ พร้อมที่จะฟังข่าวดีหรือยัง
พร้อมค่ะ
No ครูบอกว่า no ไม่อยากฟังข่าวดีจากคุณครูเหรอ
พร้อมแล้วค่ะ อยากฟังค่ะ
อยากฟัง งั้นตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวครูจะให้
ค่ะ
เอาตั้งใจฟัง อย่าพูดแทรกนะคะ ตั้งใจฟังข่าวดี ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นข่าวร้ายนะคะ ข่าวดีก็คือ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวครั้งถัดไปคุณครูมาเฉลยนะคะ โอเคไหมคะ นี่คือข่าวดีสำหรับนักเรียนวันนี้นะคะ <laughs> โอเคเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะเฉลยครั้งถัดไปใน ออนไลน์ครั้งถัดไปนะคะ
เสร็จ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารอให้ทุกคนเสร็จมันอาจจะนาน ถ้าเกิดว่าทำไม่เสร็จแล้วอาจจะดูคำตอบแล้วเขียนลงไปเลย เพราะฉะนั้นคุณครูจะให้นักเรียนทำให้เสร็จก่อนออนไลน์ครั้งหน้าเดี๋ยวคุณครูมาเฉลย โอเคไหมคะ
ค่ะ
โอเคครับ
โอเค